สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานจักรลาคอหมูคอมนะครับของอัศวินรุ่น หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งห้าหก ยู ที นะครับว่ามีวิธีการใช้งานแบบไหนบ้างเชิญติดตามรับชมกันเลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ภายนอกของตัวจักรนะครับ ด้านหลังของตัวจักรก็จะมีชุดซีนอยกตีนผีนะครับอยู่หนึ่งชุด นะครับจะเป็นกล่องสีดำตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นซีนอยตัดเส้นด้ายล่างนะครับ จะเป็นชุดซีนอยชุดใบมีดล่างนะครับ อยู่ข้างของตัวจักรนะครับ ต่อมาก็จะเป็นซีนอยใบมีดตัดเส้นด้ายโรยนะครับจะเป็นซีนอยชุดตัดด้ายโรยนะครับชุดข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีชุดปรับย่นย้วยนะครับอยู่ข้างตัวจักรนะครับ ตอนนี้ก็จะสามารถปรับได้เข้ากับสเปคงานของเราตามที่เราต้องการนะครับว่าต้องการให้ชิ้นงานย่นย้วยแค่ไหนนะครับ ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นชุดปรับถี่ห่างนะครับ ให้กดเข้าไปให้หมุนนะครับข้างตัวจักรจะมีมือหมุนนะครับสีเขียวนะครับ หมุนเข้าไปนะครับเพื่อหาตำแหน่ง ว่าต้องการให้ ปรับระยะห่างของฝีเข็มห่างมากห่างน้อยเท่าไหร่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดปรับตีนผีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชุดปรับแรงกดของตีนผีนะครับว่าต้องการให้หนักเบาแค่ไหนนะครับสามารถหมุนแล้วก็ปรับได้ตามที่เราต้องการนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุด safety เข็มนะครับอยู่ด้านหน้าของตัวจักรนะครับสามารถพับเข้าพับออกได้แบบนี้นะครับ ด้านหลังของตัวจักรก็จะมีชุดฉิงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ปรับเส้นด้ายนะครับว่าต้องการให้ตึงหย่อนแค่ไหน ด้านข้างของตัวจักรนะครับ ก็จะมีชุดลูกเบี้ยวตีด้ายตะขอนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชุดลูกเบี้ยวตีด้ายล่างนะครับ ก็จะสามารถ ดึงเข้าออกได้นะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดลูกเบี้ยวตีด้ายล่างนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นมู่เล่ของตัวจักรนะครับก็จะอยู่ด้านข้างของตัวจักร ตัวนี้ก็จะสามารถเอาไว้หมุนนะครับหาตำแหน่งของฝีเข็มนะครับหรือว่าการซ่อมแซมในการหมุนนะครับว่าหมุนหาจังหวะของตัวจักรนะครับ วิธีการใช้งานปุ่มกดหน้าจอนะครับที่หน้าจอก็จะมีโหมด พี เอส นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโหมดการเข้าไปตั้งค่าพารามิเตอร์ความเร็วของตัวจักรนะครับหรือว่าพารามิเตอร์ต่างๆในภายของตัวจักรนะครับ ให้กด P ค้างไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็กด S เจอ พี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับจะเป็นความเร็วของตัวจักรนะครับแล้วก็กด S จะเจอความเร็วที่ใช้งานอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการจะเพิ่มหรือลดนะครับให้เรากดเข้ามาตามหน่วยช่องตรงนี้นะครับช่องที่หนึ่งก็จะตรงกับตัว อักษรช่องที่หนึ่งนะครับจะตรงกันแบบนี้นะครับ จะมีสี่ช่องครับข้างบนจะเป็นการบวกเพิ่มนะครับข้างล่างจะเป็นการลบนะครับ ในกรณีที่เราต้องการเพิ่มลดความเร็วนะครับ เมื่อได้ความเร็วที่เราต้องการแล้วครับ ให้เรากด S เพื่อเซฟนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโหมดการปิดเปิดกรรไกรบนกรรไกรล่างนะครับ ก็จะอยู่ที่สัญลักษณ์ที่มีรูปภาพกรรไกรตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดไฟเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงว่าโหมดทำงานของกรรไกรกำลังใช้งานอยู่นะครับ ให้เรากดสามารถปิดเปิดได้ตรงนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นโหมดเข็มขึ้นเข็มลงนะครับ หรือว่าต้องการให้เข็มขึ้นในการหยุดนะครับ ก็จะอยู่ที่ปุ่มนี้นะครับ ในกรณีที่ไฟเขียวไม่โชว์นะครับ เวลาหยุดแล้วเข็มจะปักนะครับ แต่ถ้าเกิดกดไปหนึ่งครั้ง เวลาหยุดแล้วเข็มจะขึ้นนะครับ ถ้ากรณีที่ไฟเขียวขึ้นแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโหมดสโลว์นะครับ ในการเย็บนะครับ ในการออกตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ ว่าเราต้องการให้จักรวิ่งในรอบที่เท่าไหร่นะครับรอบความเร็วของหัวจักรนะครับ ก็จะอยู่ที่โหมดนี้นะครับ ส่วนโหมดต่อมานะครับ ก็จะเป็นการยกตีนผีอัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นโหมดการหยุดแล้วเข็มจะปักตีนผีจะยกให้อัตโนมัตินะครับ ก็จะอยู่ที่ปุ่มนี้นะครับ โหมดนี้ก็จะเป็นโหมดหยุดแล้วเข็มจะปักตีนผีจะยกให้อัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดส้นนะครับ ตีนผีจะยกให้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนโหมดต่อมานะครับ ก็จะเป็นโหมดการตัดและยกตีนผีอัตโนมัตินะครับ ก็จะอยู่ที่ปุ่มนี้นะครับ โหมดนี้นะครับ เวลากดส้นตัดเส้นด้ายนะครับ ตีนผีกับเข็มก็จะยกให้อัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องกดส้นนะครับ ก็จะจบวิธีการใช้งานจักรลาคอหมูคอมนะครับ ของอัศวินรุ่น หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งห้าหก ยู ที นะครับ แค่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ